นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีเถาะวันนี้ไม่เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด เสียบโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักทอฐานทอปโตทอพุทเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงตอทหารทอธงและนอนหนูเลขมงคลวันนี้เลขสามเลขหกและเลขแปด Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า คนที่จะประสบความสำเร็จ ต้องมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง ชนะใจตนเอง สอง มีวินัยเป็นชีวิต วินัยหมายถึงสิ่งที่ต้องทำไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ